สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเกมฟีฟ่าสามออนไลน์นะครับผม วันนี้นะครับก็ก็จะมาเกิดเปิดการ์ด เอ่อ เปิดการ์ด เบสสามสิบคักคาปีนะครับผม หนึ่งใบนะครับ บวกสองถึงบวกห้านะครับผม แล้วก็ ที่เหลือก็ น่าจะเป็นผมเล็งไว้นะ ผมเล็งไว้นี่ กล่องม่วง กล่องม่วง อ่า กดรับ รับโบนัส รับโบนัสเรียบร้อย อ่า นี่นะครับ ผมเล็งไว้กล่องนี้ นี่ น่าสนใจมากเลย ซื้อไปหนึ่งอัน อ่านะครับ แล้วก็ มีห้าชิ้น โอเคนะครับ ก็มาดูกันว่าจะมีอะไรมา กันบ้างนะครับ ได้นะครับ หนึ่งล้าน แล้วก็ โอน เอ พี แปดสิบ แล้วก็มาดูกัน อ่า เริ่มจากเปิดกล่องนี้ก่อนเลยนะครับ จะให้มันวิ่งอย่างนี้สามครั้งนะครับ อ้าว อ้าว เมื่อกี้เสียงหายแล้ว โทษทีครับ ทำไมอ่ะ วิ่ง กดครับ โป๊ะ โอ้โห ได้อันที่โหลเลยนะครับเนี่ย แม่งต่อขาย อ่า มาเปิดกล่องนี้ต่อเลยนะครับผม เปิดรัวๆเลย อุ้ย ได้ทบสองร้อยครับ หมดได้หนึ่งแสนห้านะครับผม โจ โอ้โห ได้สองแสนนะครับผม กอท็อป อือหือ นะครับผม หนึ่งแสนห้าอีกแล้ว ได้ โอ้โห แคตตาล็อกสิบ แคปซูลนี่หว่าไม่รู้ อ่า แล้วก็ต่อไปก็ อืม กุญแจม่วง โอ้โห อะไรเต็มเลย อืม ขออนุญาตนะครับ แป๊บนึงนะ อ๋อ โอเคนะ มาซื้อ มาปล่อยกล่องม่วงกันเลยดีกว่า ห้าอัน จะได้อะไรบ้าง ซื้อสิบอันจะได้เงินเยอะ เอ้า เฮ้ย เงินไม่พอ โอ้ ไม่ได้รับเงินเลย บ้านยากจนมากเลย เซ็งเลย นั่งกดทีละอันทีละอัน อ่าครบแล้ว กุญแจม่วงนะครับผมซื้อมาเกินอันหนึ่งก็โอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไร เปิดเลย จริงๆมันต้อง ยี่สิบล้าน ยี่สิบนัดยี่สิบล้านนะครับไม่ใช่ยี่สิบนัดครับ ระบบนี้มันเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า อ้าวเฮ้ยเสียงเสียงลายเข้าแล้วโทษทีครับ อุ้ยได้ท็อปสามร้อยนะครับ ก็ขายนักเตะไม่ดีนะไม่ดี อืม ไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มไม่คุ้ม ถ้าไม่ถ้าได้ไม่เกินสองล้านนี่ไม่คุ้มนะ อืม ผมว่าเราจะเกินแล้วล่ะอ่าอันนี้ก่อนเลยนะครับผม คัดเคิร์ดอะไรกดเลยดิ โชลีลา อือหือใครวะ ใครวะ อ่านะครับผม อ่าจากคลิปที่แล้วผมไม่ได้อัพนะครับผม นี่นะครับผมเปิดได้ด็อกบ้านะ แล้วเปิดมาสะดุ้ง อ่านะครับ กดครับ อือหือ ใครวะ โอ้โหห้าหมื่นโหน่าเกลียดเลย เอาละครับมาถึงจุดที่สุดที่ทุกท่านรอคอยครับ อ่าผมจะกดที่ อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ เออเวรู้ดิโอ้โห โอ้โหนะครับศูนย์สองพันเก้าเลยนะครับหมูมาเปิดได้นี้ โอ้นะครับผมเจ๊งนะเจ๊งเจ๊ง เจ๊งหรือเปล่าวะ เออก็ก็ไม่ถือว่าไม่ไม่ไม่นะก็ไม่เจ๊งนะสองร้อยเดียวก็ก็ก็คุ้มนะก็คุ้ม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบกันไปก่อนครับ อาจจะอัพคลิปช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ